วันนี้ มาสนทนาธรรมะกัน อันสืบเนื่องมาจากการที่ได้บรรยายธรรมะที่ ยุวพุทธิกสมาคม ทำวิดีโอคอลเนี่ยไปที่ ที่โน่นเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ไปไปมามาก็เลยว่าเออ ก็อยากจะมาพูด สนทนาธรรมะกับเราท่านทั้งหลายเนาะ ถ้าหากว่าเรา มีความสงสัยเรื่องอะไรก็สอบถามสนทนาคุยกัน แต่วันนี้เปิดประเด็นไว้อยากจะสนทนาเรื่องพรหมวิหาร เพราะว่าไปอบรม จัดคอร์สการอบรมเมตตาภาวนาที่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ที่ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ไปนะก็ใช้ระบบนี้แหละ ระบบเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราได้เห็นกันนี่แหละ จากนั้นก็เลยพูดในเรื่องของพรหมวิหารมาสองวัน สามวันแล้ว เมื่อเช้านี้ก็พูดเออ เมื่อเช้าพูดไปใช่ไหม แต่ตอนบ่ายไม่ได้พูด พูดไปเลยลืม ก็เลยนึกถึงพูดถึงในเรื่องของพรหมวิหารว่าเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเนี่ยเป็นธรรมะเครื่องอยู่อย่างประเสริฐ เสียงใครดังโค ก็คือธรรมะเครื่องอยู่อย่างประเสริฐธรรมะประจำใจอันประเสริฐหลักความประพฤติที่ประเสริฐบริสุทธิ์ ธรรมะที่ต้องมีไว้เป็นหลักใจ และก็กำกับความประพฤติจึงจะชื่อว่าเป็นการดำเนินชีวิต อย่างหมดจด และสามารถปฏิบัติต่อมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายได้โดยชอบนี่หลักการของพรหมวิหารเป็นไปในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ว่าเมตตาเนี่ยนะความรักความปรารถนาดีความเอื้ออาทรเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะรู้กันค่อนข้างเยอะ กรุณาก็แปลว่า ความสงสาร จริงๆแล้วเนี่ยสงสารเนี่ย กรุณาศัพท์เนี่ยมาแปลว่าสงสารภาษาไทยเนี่ยบางทีก็มันก็ แต่มันเป็นความเข้าใจของคนไปแล้ว จริงๆก็คือว่า คือเกิด คำว่าสงสารคำว่ากรุณาศัพท์นี้แปลว่า นิ่งดูดายไม่ได้ คิดจะช่วยพ้นทุกข์ใฝ่ใจในอันที่จะปลดเปลื้องบำบัดความทุกข์ความเดือดร้อน ของปวงสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ธรรมุทิตาก็คือพลอยยินดี เมื่อผู้อื่นประสบความได้ดีมีสุข สิ่งที่ยากหน่อยก็คือในเรื่องของอุเบกขา ความวางใจเป็นกลางอันได้ดำรงอยู่ในธรรมะตามที่พิจารณาเห็นด้วยปัญญา ก็คือมีจิตที่เรียบตรงเที่ยงเที่ยงธรรมดุจตาชูนี้เป็นต้น ประเด็นอยู่ตรงนี้ว่าการที่เราจะขับหรือการที่จะผลักให้ตัวพรหมวิหารคือเมตตาเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือว่า สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือฉันทะ ใน พุทธพจน์พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าฉันทะเนี่ยเป็นรากเหง้า หรือเป็นต้นตอของสัพพธรรมะทั้งปวง ทั้งความดีทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นตลอดถึงสิ่งทั้งปวงทั้งหลายมาจากคำว่าฉันทะมูรกาสัพเพธัมมาเนี่ย ธรรมทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูลเนาะ ฉะนั้นเวลาจะให้ตัว เมตตาเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องทำฉันทะ มีใจรักปรารถนาดีความเอื้ออาทรให้เกิดขึ้น เมื่อทำฉันทะความรักความปรารถนาดีให้เกิดขึ้นมาเป็นตัว รักในอะไร รักในอันที่จะทำให้เมตตาเกิดขึ้น รักที่จะทำให้กรุณาเกิดขึ้น รักที่จะทำให้มุทิตาเกิดขึ้นรักในอันที่จะทำให้อุเบกขาเกิดขึ้น ฉะนั้นตัวให้ฉันทะเป็นตัวผลักดันให้ตัวพรหมวิหารธรรมคือเมตตาเกิดขึ้นเป็นต้นเหล่านี้ ประเด็นก็เลยอยู่ตรงว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้ฉันทะเนี่ยมีพลังในการที่จะขับเคลื่อน ในกรณีที่ให้พรหมวิหารมีเมตตาเป็นต้นเกิดขึ้น ประเด็นก็อยู่ตรงที่บอกว่า เมตตาเนี่ยเป็นข้อแรก คือเมื่อมีฉันทะ ออกมาแล้วก็อยากให้คนและสัตว์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในภาวะที่ดีเช่นอยากให้เขามีร่างกายแข็งแรง พอมีความรู้สึกว่าอยากให้ร่างกายเขาแข็งแรงปุ๊บเนี่ยนะ ไอ้ใจรักในการที่จะทำให้ ก็เลยมีเมตตา ไอ้ความรักความปรารถนาดีความเอื้ออาทรแบบจับจิตจับใจเนี่ยก็จะมีตัวฉันทะคือใจรักเนี่ย คือใฝ่รู้ใฝ่ ใฝ่มีใจรักว่าเออเรารักท่านผู้นี้นะ เราปรารถนาให้ร่างกายท่านผู้นี้แข็งแรงเราปรารถนาให้ท่านผู้นี้มีเสื้อผ้าดีๆเราปรารถนาให้ท่านผู้นี้มีที่อยู่อาศัยที่ดีๆทั้งหลายเหล่านี้ พอมีใจรักอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็มีความเพียรพยายามในอันที่จะประคองผลักให้เมตตาเกิดขึ้น แล้วก็มีจิตจดจ่อในอันที่จะทำให้เมตตาเกิดขึ้นด้วยแล้วก็มีปัญญามาสอบสวนมาตรวจตรามาวิจัยแยกแยะว่าเราจะให้องค์ประกอบอย่างไรเนาะจะให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นไปกับเมตตาได้เร็วและเกิดขึ้นได้สะดวกได้ดีที่สุดอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของการใช้อิทธิบาทโดยเฉพาะข้อฉันทะเนี่ยสำคัญที่สุดที่จะทำให้เมตตาเกิดขึ้นได้จริง อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเมตตาเนี่ยเป็นธรรมะที่ประจำใจใช่ไหม ทีนี้เมตตาโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะท่องกันเหลือเกินเมตตาเมตตา แต่ว่าถามว่าจะให้เกิดขึ้นได้อย่างไรไอ้ความรักความปรารถนาดีต้องที่จะมีความรักในปวงสัตว์ทั้งหลายหรือรักตนเองก็ได้อายกตัวอย่างเช่น ที่เห็นได้ชัดกันที่สุดก็คือว่าทำไมเราต้องรักษาศีล เรามีเจตนาในการที่จะ ให้พฤติกรรมทางกายของเราเนี่ยงดเว้นจากการฆ่า ทีนี้การที่เรามีเจตจำนงมีความจงใจที่จะไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ไม่รังแกสัตว์เนี่ย เจตจำนงจงใจและตั้งใจอย่างนี้ก็ต้องการให้พฤติกรรมของเราเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์ ไม่ต้องการให้ไปเบียดเบียนคนอื่น ฉะนั้นการที่มีใจรัก ในกระแสชีวิตของตนเองปรารถนาให้กระแสชีวิตของตนเองนั้นอยู่ดีมีสุขมีความสุขและมีอายุยืนก็เลยมีเจตจำนงในการที่จะทำให้ตัวกุศลศีลเกิดขึ้นในตน การที่จะมีเจตจำนงจะทำให้กุศลศีลเกิดขึ้นในตนก็มาจากอะไรมาจากฉันทะมีความรักตน รักอะไรด้วยรักตัวศีล ศีลมันดียังไงเมื่อศีลเกิดขึ้นในกระแสชีวิตแล้วเนี่ยตัวกุศลศีลก็จะมากำกับพฤติกรรมทางกายทางวาจา แล้วก็มาทำให้อาชีพนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามไม่กระจัดกระจายไม่ซ่านไปด้วยความทุศีล และในขณะเดียวกันก็คือเวลากุศลศีลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยกุศลศีลก็มากำกับปิดกั้น ก็คือมาละทุจริตทางกายทางวาจาเป็นต้นเหล่านี้ ถามว่าการละทุจริตเนี่ยเขาละยังไง เวรเจตนากุศลที่เป็นเหตุแห่งการฆ่า เวรเจตนากุศลที่เป็นเหตุแห่งการลัก เวรเจตนากุศลที่เป็นเหตุแห่งการประพฤติผิดในกาม เวรเจตนากุศลที่เป็นเหตุแห่งการพูดเท็จเวรเจตนากุศลที่เป็นเหตุแห่งการพูดส่อเสียดพูดให้คนแตกแยกกัน เวรเจตนากุศลที่เป็นเหตุแห่งการพูดคำหยาบเวรเจตนากุศลที่เป็นเหตุแห่งการพูดเพ้อเจ้อ หรือว่า เวรเจตนากุศลที่เป็นเหตุแห่งการประพฤติผิดในกาม หรือเวรเจตนากุศลที่เป็นเหตุการเลี้ยงชีพผิดทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย เจตนาชั่วร้ายทั้งหลายเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ากุศลศีลเกิดขึ้นมามีเจตนาที่จะทำให้กุศลจิตเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยตัววิรัตเนี่ย มีวิรตีเช่นสัมมากัมมันตะวิรตีก็จะมาตัดรอนบาปทางกายกรรม สัมมา วาจาวิรตีก็มาตัดรอนบาปทางวาจา สัมมา อาชีววิรติก็มาตัดรอนบาปที่จะเกี่ยวการเลี้ยงชีพในทางที่ผิด เจตนาชั่วร้ายที่เป็นไปกับทางกายทางวาจาและเป็นไปกับการเลี้ยงชีพที่ผิดทั้งหลายแล้วนี้ ก็ถูกตัววิรัตเนี่ยเข้าไปทำกิจในการที่จะงดเว้น แต่ถามว่าวิรัตเหล่านี้จะงดเว้นได้ไหมถ้าไม่มีเจตจำนงไม่ได้เลย ต้องมีเจตนามีความจงใจมีความตั้งใจที่จะผลักดัน ให้ตัว วิรตีเหล่านี้ขึ้นไปทำกิจในการที่จะประหารบาปอกุศลกรรมอันชั่วร้ายทั้งหลายที่จะมาคอยทำให้พฤติกรรมทางกายทางวาจานั้นเกลื่อนกล่นกระจัดกระจายหรือทำความทุศีลให้เกิดขึ้น แต่ถามว่า เบื้องหลัง ที่จะทำให้ตัว กุศลธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากตัวฉันทะเนี่ย ฉันทะนี่ก็คือมีความรักมีความปรารถนาอย่างเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องเมตตาใช่ไหม ถามว่าเรารักตัวเองไหม ถ้าเรารักตัวเองจริงๆเราก็ไม่ต้องการให้บาปไม่ต้องการให้พฤติให้กระแสชีวิตของตนเองเนี่ยต้องไปตกระกำลำบากเช่นความเป็นผู้มีอายุสั้น ความเป็นผู้จะต้องไปลงอบายทุคติวินิบาตนรก ความจะเป็นผู้ที่วิบัติด้วยทรัพย์ ความเป็นผู้ที่ทำให้ตนเองเกิดมาแล้วไปอยู่ในครอบครัวตระกูลไหนแล้วก็แตกแยกความให้ตนเองก็เกิดมาก็มีปัญหาทางด้านปาก หรือทางด้านพูดจาแล้วก็ไม่มีคนเชื่อถือถ้อยความถ้อยคำเป็นต้น หรือการหากินทั้งหลายเหล่านี้ตนเองก็ต้องวิบัติเพราะการเลี้ยงชีพนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราความที่รักตนเองเนี่ย ใจที่รักปรารถนาให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตนเอง ก็แปลว่าต้องการให้กุศลศีลเนี่ยเห็นว่าศีลเนี่ยดีที่สุด ถ้าศีลมากำกับในกระแสชีวิตของตนเองแล้วเนี่ยกุศลศีลก็จะรักษากายรักษาวาจารักษาใจของตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์เอี่ยมอ่องผ่องแผ้ว ฉะนั้นว่าเจตนาศีลเจตสิกศีลสังวรศีลอวิติกรรมศีลกลุ่มกุศลจิตทั้งหลายที่เกิดขึ้นในใจแล้วมากำกับพฤติกรรมทางกายทางวาจาและอาชีพให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงานไม่เกิดไม่เกลื่อนไม่เกลื่อนกล่นไม่กระจัดกระจายไม่ซ่านไปด้วยความทุศีลเป็นต้นเหล่านี้ ฉะนั้นตัวกุศลศีลเนี่ยจะเกิดขึ้นมาก็ว่าเรามีใจรัก รักก็คือมีความรักความปรารถนาดีความเอื้อทอนแก่ตนเองใช่ไหม เมื่อรักตนเองแล้วเนี่ยเราปรารถนาเมื่อรักตนเองแล้วเราก็ไม่ทำบาปไม่ทำอกุศลไม่ทำสิ่งชั่วร้ายเพราะถ้าทำสิ่งชั่วร้ายเนี่ยแปลว่าเป็นคนไม่รักตนเอง เราจะไปอ้อนวอนยังไงงั้นเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่ผิดพลาดนี้เป็นต้น ที่จริงตรงนี้ที่ต้องการจะพูดให้เราทั้งหลายได้ฟังก็คือเมตตาเนี่ย ความรักความปรารถนาดีความเอื้ออาทรเนี่ย ถามว่าเกิดขึ้นในวาระไหน เกิดขึ้นในยามที่ วาระปกติเช่น ในยามที่บุคคลนั้นเป็นที่รัก เพราะปีเมตตาเนี่ยก็มีปิยมนา สัตวบัญญัติเป็นอารมณ์คือสัตว์อันเป็นที่รักนั้นเป็นอารมณ์ ก็หมายความว่า เรามองเห็นหมู่สัตว์ทั้งหลายเป็นไปโดยปกติเนี่ยแล้วก็มีใจรักมีปรารถนาดีกับเขา การที่มีใจรักปรารถนากับเขาก็คือต้องการอยากจะหยิบยื่นประโยชน์ไปให้เขา ทีนี้ถามว่าเมตตาเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ดูตรงไหนดูสภาพจิตใจ ถ้ากำจัดความอาฆาตความพยาบาทหรือความโกรธลงไปได้ทำลายความโกรธไปได้อันนี้แปลว่าเมตตาเกิดขึ้นได้จริง แต่ถ้าความพยาบาทหรือความอาฆาตความโกรธความหงุดหงิดไม่ได้หายไปจริงนะแล้วได้จะบอกว่าเมตตาอยากให้เมตตาเกิดขึ้นอย่างนั้นบ่งบอกให้เห็นชัดว่าเมตตาไม่ได้เกิดขึ้นจริง เห็นไหมว่าทีนี้การที่เมตตาจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ได้จริงแปลว่าอย่างที่บอกว่าฉันทะเป็นตัวเป็นมูลเหตุทำให้เมตตาเกิดขึ้น เมื่อมีฉันทะมีใจรัก อย่างแรงกล้าขึ้นมา ว่าเมตตาดีจริงๆเมตตาเป็นคุณธรรมที่ควรประจำไว้ในใจควรมีไว้เป็นหลักใจเพื่อไว้กำกับพฤติกรรมที่แสดงออกมาทางกายทางวาจาในการดำเนินชีวิตพอมีใจรักอย่างนี้ขึ้นมาก็ภาคเพียรในการที่จะประคองผลักดันให้เมตตาเกิดขึ้นอุทิศกายอุทิศใจทำให้เมตตาเกิดขึ้นมีปัญญาสอบสวนตรวจตราในการที่ทำให้เมตตาเกิดขึ้นได้จริงๆเมื่อทำให้เกิดขึ้นได้จริงๆมีอุบายวิธีในการเกิดขึ้นให้เมตตาเกิดขึ้นได้จริงนั้นด้วยความชาญฉลาด ชาญฉลาดยังไงก็คือรู้จักมอง จุดเด่นของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ถ้าเรามองพฤติกรรมที่ดีๆของหมู่สัตว์ทั้งหลายโอ้คนคนนี้มีพฤติกรรมทางกายที่ดีนะมีคำพูดที่ดีนะมีสภาพจิตใจที่ดีนะ แล้วเราก็ใช้ความ ใช้ปัญญานี่แหละไปใส่ใจหรือไปพิจารณาถึงพฤติกรรมที่ดีที่งดงามของหมู่สัตว์ พอพิจารณาอย่างนี้ก็เป็นปัจจัยทำให้เมตตาเกิดได้ง่ายเราก็เลยเกิดความรักความปรารถนาดีความเอื้ออาทรเกิด
ต่อไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุสาธุสาธุ